สวัสดีค่ะวันนี้เรามีข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะแต่ก่อนจะรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นการสรุปมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่ายังจะได้รับกันทั้งสิ้นกี่สิทธิเป็นเงินเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับวันแรกก็เป็นวันอังคารวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเงินเข้าทั้งสิ้น หก รายการนะคะสำหรับ สาม รายการแรกนะคะก็เป็นค่าโดยสารรถสาธารณะ ห้าร้อย บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ ขสมก.และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพมหานครและ หก จังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่าโดยสารบขส.รถทัวร์บขส.ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร บขส.ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟ รายการที่สี่ก็เป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย และ สามร้อย บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนมาถึงรายการที่ ห้า แล้วนะคะก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดโดยสิทธิตามวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า มติครม.วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาถึงรายการที่หกแล้วนะคะก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แอล พี จี จากปตท.จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้สิทธินี้เฉพาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารโดยสิทธิตามวงเงินนี้รัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามติครม.วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันต่อมาที่จะมีเงินโอนนะคะก็จะเป็นวันศุกร์วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีเงินโอนทั้งสิ้นสองรายการรายการแรกเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิคือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิเรียบร้อยแล้วและใช้น้ำประปาในรอบเดือนตุลาคมดังนี้ต้องเฉพาะเดือนตุลาคมนะคะถึงจะได้รับเงินคืนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนและก็ต้องทำเงื่อนไขทั้งสามข้อนี้ด้วยนะคะคือจะได้สิทธิค่าน้ำประปาฟรีกรณีใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยจะได้รับเท่าที่ใช้น้ำไปจริงนะคะเช่นใช้น้ำไปแปดสิบบาทจะขอรับค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทไม่ได้นะคะส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทต้องชำระด้วยตนเองเช่นท่านใช้น้ำไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านก็จะได้รับเงินคืนแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะไม่คืนให้ท่านทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาให้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะหากใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำทั้งหมดก็คือถ้าท่านใช้น้ำเกิน สามร้อยสิบห้า บาทเมื่อไหร่นะคะท่านจะไม่ได้รับเงินคืนแม้แต่บาทเดียวคืออดทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะในส่วนหนึ่งร้อยบาทแรกก็จะอดด้วยเมื่อบิลค่าน้ำประปามาผู้ได้สิทธิต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดรัฐบาลมีคำสั่งให้ขยายถึงเดือนเมษายน หกหก มติวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้า สิทธินี้ไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้าน อบต.หรือเทศบาลรายการที่สองคือค่าไฟฟ้าฟรีจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิคือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิเรียบร้อยแล้วและใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนตุลาคมดังนี้กรณีนี้ก็เช่นกันนะคะต้องเฉพาะเดือนตุลาคมเท่านั้นท่านถึงจะได้รับเงินคืนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนและก็ต้องทำเงื่อนไขทั้งสามข้อนี้ด้วยนะคะคือได้สิทธิค่าไฟฟ้าฟรีกรณีไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน สาม เดือนได้สิทธิค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทกรณีนี้ก็เหมือนกับค่าน้ำนะคะคือถ้าท่านใช้ไฟฟ้าไป สองร้อยห้าสิบ บาทท่านก็จะได้รับเงินคืนแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะเขาจะไม่คืนให้ท่านทั้ง สามร้อยสิบห้า บาทจำนวน สาม ร้อยสิบห้า บาทเป็นจำนวนสูงสุดที่เขาจะให้ได้นะคะแต่ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่ถึงเขาก็จะจ่ายคืนให้แค่เท่าที่ใช้ไปจริงนะคะหากใช้เกินสามร้อยสิบห้า บาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนี่ก็เช่นกันนะคะถ้าท่านใช้ไฟฟ้าเกินสามร้อยสิบห้า บาทเมื่อไหร่นะคะท่านจะไม่ได้รับเงินคืนแม้แต่บาทเดียวคืออดทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องจำไว้เลยนะคะว่าห้ามเกินสามร้อยสิบห้า บาทเด็ดขาดเมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ได้สิทธิต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดรัฐบาลมีคำสั่งให้ขยายถึงเดือนเมษายน หกหก มติวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้าวันต่อมานะคะก็เป็นวันอังคารวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีหนึ่งรายการแต่รายการนี้รัฐบาลไม่อนุมัติให้ขยายนะคะก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้รายการนี้นะคะได้มีการติดต่อสอบถามไปที่ call center ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าสิทธินี้จะได้รับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นวันสุดท้ายซึ่งทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้มีการแจ้งยืนยันมาแล้วด้วยว่าไม่มีการขยายแล้วแต่อย่างใดแต่ปรากฏว่ามีท่านผู้พิการหลายๆท่านกลับได้รับเงินโอนในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมซึ่งแม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบสาเหตุกันอยู่ฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็น่าจะมีหลายๆท่านไม่ได้รับเงินโอนนะคะหรืออาจจะไม่มีท่านใดได้รับเลยก็เป็นได้นะคะผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาททุกวันที่ สิบ ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนถ้ารัฐบาลมีการขยายนอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันสำหรับมาตรการนี้ที่ไม่ได้รับการขยายน่าจะมีสาเหตุมาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าตอนนี้กำลังจะหมดลงรัฐบาลก็เลยอาจจะไปขยายให้เฉพาะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น